Popticles dot com แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana กับหัวข้อ ความแตกต่างระหว่าง Brand Strategy กับ Business Strategy การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยการวางกลยุทธ์ที่ดี และกลยุทธ์โดยหลักๆที่เราคุ้นเคยกันในการทำธุรกิจ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของการวางกลยุทธ์ทางการตลาด และการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจความแตกต่างของทั้งสองกลยุทธ์กันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ในระยะหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าการสร้างแบรนด์หรือ Branding นั้น ได้กลายเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของการทำธุรกิจในระยะยาว โดยหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องของ Branding มากเท่าไหร่นัก ก็อาจจะสับสนและสงสัยว่า กลยุทธ์ของแบรนด์หรือ Brand Strategy กับกลยุทธ์ของธุรกิจหรือ Business Strategy นั้นมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ภาคหลังที่ผมไปสอนและบรรยายเรื่องการสร้างแบรนด์สำหรับธุรกิจเนี่ยก็มักจะเจอกับคำถามลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้งครับ และสร้างให้เกิดความสับสน ทั้งเจ้าของกิจการเองนะครับ ทีมผู้บริหารรวมถึงพนักงานเนี่ยสับสนกับสองคำนี้มากนะครับทำให้การวางกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจนั้นก็อาจจะเกิดการสะดุดและไม่ราบรื่นก็ได้ ผมเลยจะมาสรุปให้ฟังและให้เห็นกันนะครับว่าความแตกต่างระหว่างกลยุทธ์ของแบรนด์กับกลยุทธ์ของธุรกิจนั้นมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ เราลองมาดูคำจำกัดความของทั้งสองคำนี้กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร Brand Strategy นั้นนะครับจะมุ่งเน้นไปยังเรื่องของการสร้างแบรนด์เพื่อให้ธุรกิจนั้นเติบโต ส่วน Business Strategy จะเน้นเรื่องของการทำอะไรก็ตามเพื่อสร้างรายได้กับธุรกิจครับ กลยุทธ์ของธุรกิจนะครับหรือ Business Strategy นั้นนะครับมาจากการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจที่ครอบคลุมทั้งด้านการบริหารจัดการองค์กรนะครับ การดำเนินงานภายในองค์กร การจัดการด้านการเงินรวมไปถึงการสร้างรายได้กับธุรกิจ ทั้งหมดนั้นมันก็มาจากวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมายของการทำธุรกิจระยะยาวครับ กลยุทธ์ของการทำธุรกิจนั้นนับเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรเลยก็ว่าได้ เพราะหากไร้ซึ่งกลยุทธ์ที่ดีก็อาจจะทำให้องค์กรและการทำธุรกิจนั้นล้มคลืนเลยก็ได้ครับ โดยกลยุทธ์ของธุรกิจนั้นก็ต้องมีการจัดลำดับความสำคัญว่าจะต้องบรรลุเป้าหมายในส่วนใดเป็นอันดับแรกก่อน จะมีแผนไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างไร เพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาด รวมถึงสร้างรายได้ให้กับธุรกิจครับ กลยุทธ์ของธุรกิจจึงมีเรื่องให้คิดทบทวนอยู่หลายอย่างครับ ตั้งแต่การวิเคราะห์การแข่งขันในตลาด คู่แข่งในตลาด การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย การวิเคราะห์แนวโน้มที่เกิดขึ้นในตลาด การพัฒนาสินค้าและบริการ การทำวิจัยการตลาด การกำหนดตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ การสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ และอื่นๆนะครับ ทั้งหมดของกลยุทธ์นั้นจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์และนำ framework ต่างๆมาใช้เพื่อช่วยในการวางแผนธุรกิจนะครับ เช่น การวิเคราะห์ SWOT นะครับ การวิเคราะห์ Pestle Analysis การวิเคราะห์ Five Forces Model การทำ Business Model Canvas เป็นต้นครับ ส่วนกลยุทธ์ของแบรนด์นะครับก็จำเป็นจะต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบเช่นกันนะครับในการสร้างแบรนด์เพื่อสนับสนุนการทำให้ธุรกิจบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้วยการที่คุณจะต้องระบุให้ได้ว่าอยากให้ลูกค้ารู้สึกอย่างไรกับธุรกิจของคุณ และจะทำอย่างไรเพื่อให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกแบบนั้นให้ได้ ทำอย่างไรเพื่อที่จะกระตุ้นให้ลูกค้าอยากที่จะสนับสนุนและซื้อสินค้ารวมถึงบริการและกิจกรรมต่างๆที่คุณจัดขึ้น ทำให้ลูกค้าเห็นว่าธุรกิจของคุณนั้นมีคุณค่ามากกว่าธุรกิจอื่นๆและสามารถเชื่อมโยงกับลูกค้ากับแบรนด์ได้อย่างไรนะครับผ่านเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจคุณค่าคำมั่นสัญญาเรื่องราวนะครับบุคลิกภาพของแบรนด์อัตลักษณ์ของแบรนด์โทนและน้ำเสียงของแบรนด์ การสร้างแบรนด์นะครับหรือ branding นั้นจึงนับเป็นกลยุทธ์และกลายเป็นแก่นแท้ของแบรนด์ครับ ของทั้งองค์กรด้วยนะครับทั้งสินค้าบริการว่าเราจะสร้างและทำธุรกิจมาเพื่ออะไร แตกต่างจากคนอื่นอย่างไรนะครับทำไมลูกค้าถึงต้องหันมาสนับสนุนธุรกิจของคุณ ทั้งหมดก็คือการเติมเต็มและเสริมให้ เกิดความมีชีวิตชีวากับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจครับ หวังว่านะครับผู้ฟังจะพอเริ่มเห็นภาพความเหมือนและความแตกต่างของทั้งสองกลยุทธ์กันแล้วนะครับโดยหากลองมาเปรียบเทียบในระดับของกลยุทธ์นะครับหรือ Level of Strategy นั้นก็จะเห็นว่า กลยุทธ์ของแบรนด์นั้นจะถูกนำไปผสมผสานแนวคิดการขับเคลื่อนธุรกิจในระดับของ Corporate Level นะครับส่วนกลยุทธ์ของธุรกิจนั้นจะไปอยู่ในระดับ Business Level แต่อย่าลืมนะครับว่ากลยุทธ์ของธุรกิจจะต้องมาก่อนกลยุทธ์ของแบรนด์เสมอนะครับและตามมาด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดนั่นเองครับ ผมป๊อบ Preedee Nukulsomprattana สวัสดีครับ